สาม เทคนิคพลิกธุรกิจใกล้ตาย ให้มียอดขายด้วย ChatGPT ทำอย่างไร สาม ขั้นตอนครับที่คุณสามารถทำได้นะครับในการใช้ ChatGPT แก้ไขสถานการณ์ธุรกิจที่เกิดขึ้นครับ อย่างแรกครับ คุณสามารถใช้ ChatGPT ในการให้ช่วยเรียบเรียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และประเมินออกมาว่า Insight ของคุณธุรกิจคุณตอนนี้ปัญหาอยู่ตรงไหนครับ มีหลายเคสนะครับที่ลูกศิษย์หลายท่านเอาข้อมูลออกมาครับ และแทนที่คุณจะต้องนั่งวิเคราะห์เองทั้งหมด หรือไม่สามารถใช้เวลาในการเรียบเรียงได้มีหลายประเด็นมากที่เกิดขึ้น คุณสามารถให้ ChatGPT เป็นคนช่วยวิเคราะห์ Insight นั้นได้ครับว่าปัญหาธุรกิจของคุณอยู่ที่ตรงไหนบ้างครับ อย่างที่สองครับหลังจากให้คุณให้ ChatGPT นะครับช่วยวิเคราะห์มาแล้วว่าปัญหาของธุรกิจคุณอยู่ตรงไหน คุณสามารถใช้ Insight นั้นครับให้ ChatGPT นำเสนอวิธีการหลายวิธี และเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับคุณที่สุดได้เลยครับผม และอย่างที่ สาม ครับ คุณแค่นำสิ่งนี้ครับไปลองลงมือปฏิบัติดู ความน่าสนใจก็คือผมมีประสบการณ์นะครับในการที่ลูกศิษย์ผมท่านหนึ่งมีธุรกิจใกล้เจ๊งนะครับและทำทั้ง สาม กระบวนการนี้ด้วย ChatGPT ณวันนี้ธุรกิจของเขามาถึงจุดที่ก้าวกระโดดจากเดิมไม่เหมือนเดิมแล้วครับผมหากคุณไม่อยากตกเทรนด์เรื่อง ChatGPT อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ